สวัสดีครับสวัสดี <coughs> สวัสดีครับสวัสดีครับ ดีครับ ดีครับ คุณยูมิ ดีครับ คุณยูจิ เลยครับ คุณฮารุ <coughs> โอ้ยเสียง เสียงเปลี่ยนวะ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ที่มาดู อ่า รับหนูไว้ <coughs> ไลฟ์หนูในวันนี้ เสียงเปลี่ยนมาก แป๊บนึง โอเค ไม่ได้ไลฟ์นานมากเลยอะ ปีใหม่แล้ว อันนี้คือไลฟ์ที่ดึกที่สุดเท่าที่เคยไลฟ์มา ความจริง <laughs> ความจริงพยายามจะให้เอ่อไลฟ์ให้มันเร็วกว่านี้แต่ว่าไม่ได้อ่ะ เร็วสุดก็เท่านี้แหละ นั่นแหละ อ่า ไลฟ์นอนเหรอ เฮ้ย เสียงเหมือนเซล่า เสียงเหมือนอะไรอะ เซน่า เซน่าเลย โอ้ my god ใครเนี่ย ไม่ได้ไลฟ์นานคำพูด ไม่ได้ไลฟ์นานมากนั้นคำพูดผม สุขสันต์ปีใหม่นะ ทันไหมนะ ทันอยู่แล้ว ทันอยู่แล้ว ทันอยู่แล้วครับ ทันอยู่แล้ว อืมอืมอืมโอ้ยโอ้ยเจ็บคอ ลำ ฮะ ล่ำละอะไรอะ อ่านไม่ออก อ่านไม่ออก อ่านภาษาไทยไม่ออก เป็นเด็กอนุบาลหนึ่ง เป็น เป็นเซลล์อยู่ในท้อง อ่านไม่ออก ง่วงนอนแล้ว ง่วงนอนแล้ว ปิดไลฟ์เลย ปิดไลฟ์เลย บ๊ายบาย บ๊ายบาย จบไลฟ์แล้ว บ๊ายบายครับ จบไลฟ์แล้วนะครับ จบไลฟ์แล้วนะครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย เย่ ปิดไลฟ์ ง่วงนอนแล้ว แต่เรายังวาดรูปต่อ อุ อุ อี อี อา อุ อี อา คืออะไรครับคุณฮารุ อ่านไม่ออก เสียงเปลี่ยนมาก อ้าวนอนเลย ใช่ นอนเลยครับ สวัสดีครับคุณไฟด ลูกใจเย็น <laughs> หนาว หนาวแล้วไม่กล้าเปิดแอร์ หนาวไม่กล้าเปิดแอร์แล้ว แต่ แต่อยากเปิดอะ เปิดแอร์ได้ไหมนี่ โอ้ย อยากวาดรูปอะ วาดรูปต่อแล้วกัน โอเค เออ วันนี้ง่วงนอน อาจจะไม่ว่าง่วงนอนเสียง เสียงเปลี่ยนเวลา ง่วงนอนเสียงมันจะเปลี่ยนเปลี่ยน วันนี้ผมเศร้าเลยครับ เป็นไรครับ เป็นไรครับคุณไฟท์ อะไรเนี่ย <laughs> ปิดแล้วแล้ว ปิดเลย คนที่มาดูใหม่ๆก็คือแบบว่า เออละไลฟ์นานแล้วเหรอจบไลฟ์แล้ว มาไม่ทัน โอ้โหย วันนี้อะ กินน้ำกินน้ำเย็นตอนหน้าหนาวกับโจ๊กร้อนๆฟินมาก โจ๊กร้อนๆ เอาดีลูกย่าไม่หยุดหรอกยังไม่ยังไม่ ขอคุยกับขอคุยกับฮารุก่อน ยังไม่ปิดไลฟ์หรอกหยอกเล่นเฉยๆ จุ๊บ น่าเกลียดมาก จริงจังก็ใช่ คุณยูมิสวัสดีครับ คุณยูมิไปคอมพิวเตอร์ไม่สามารถใช้งานได้ครับ ผมไม่สามารถทำคลิปได้เลยละลายได้ครับอุ้ยน่าสงสารมาก อาจจะเอาอาจจะเอาไปซ่อมซ่อมได้ไหม <laughs> เอาไปซ่อม เอาไปซ่อม ทำไมคอมพิวเตอร์ใช้งานไม่ได้ คอมพิวเตอร์พังแน่เลยมีอย่างเดียวละ มีอย่างเดียวคือคอมพิวเตอร์พัง เย้ เป็นเด็กขี้แงหนึ่งวัน เป็นเด็กขี้แง เงงอแงงอแง โอ้ยตัวสั่นตัวสั่นสะเทือนไหว แผ่นดินไหวมาแล้ว มาแล้วทันไหม เออ เดี๋ยว ใครครับเนี่ย อ๋อ อ่า ใครนี้ ใครนี้ มาแล้วทันไหมใครนี้ ไม่รู้จักเลย ไม่เคยได้ยินชื่อ โซโมทา โซโมทา อะอะคิโกะ โซโมทาอะคิโกะ ใครนี้ ผมต้องหยุดทำทุกสิ่งทุกอย่างเลยครับ เล่นเล่นมือถือก็ได้นะ หัวแดงมาแต่ไกล ใครหัวแดง ใคร ใครหัวแดง ไม่มี ไม่มีใครหัวแดงนะ ถ้ารู้หัวแดงหรือเปล่า ง่วงนอนเหรอ สอง อ่า สองทุ่ม อ่านนะง่วงละ เด็กหนึ่งพันปีอะไว้กำลังโตต้องนอนพัก อายุหนึ่งล้านแล้วครับ อายุหนึ่งล้านแล้ว วัน วันเกิด วันเกิดข้ามซดแต่จุวัฒเลย ข้าม ข้ามปีเลยครับ ตอนเดบิวต์บอกว่าอายุหนึ่งพัน แต่ว่าพอวันเกิดอายุหนึ่งล้านแล้ว อ่า คุณอะคิโกะ หนึ่งขวบแล้ว หนึ่งขวบแล้ว เย้ หนึ่งขวบแล้ว จากตอนที่เป็นเซลล์ ตอนนี้เป็นหนึ่งขวบแล้ว อ่า เรื่องที่สองที่ผมจะเศร้าครับ เราหนึ่งขวบแล้ว อ้าว นึกว่าหนูหนึ่งขวบ อ่ะ หนูหนึ่งขวบด้วย หนูหนึ่งขวบ หนูก็หนึ่งขวบ ฮะ หนูก็หนึ่งขวบ เรียน เรียนอนุบาลด้วยกัน เรียนอนุบาล <laughs> เอาดีหนึ่งล้านแล้วเหรอ ใช่ครับหนึ่งล้านแล้วหนึ่งล้านแล้วหนึ่งล้านล้านล้านแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยววันเกิดอีกทีเป็นหนึ่งพันล้าน คือคือคืออะไรครับ คุณไฟอิด คุณไฟอิดเล่ามาให้หมดเลยก็ได้ หนูไม่มีเพื่อนคุย เอ้ย โอโตสั่นทำไมนี่ ชื่อช่องเก่า โทโคเลคิจำได้ไหมอ๋อใช่ใช่จำได้แล้วจำได้แล้วจำได้แล้วจำได้เปลี่ยนชื่อเลย เปลี่ยนชื่อเลยเหรอ เปลี่ยนชื่อเลยเหรอจำไม่ได้เลยอ่ะ อุ้ยเปลี่ยนชื่อ หนึ่งขวบยกเข้าอนุบาลไม่ได้เลยมั้ง อุ้ยเข้าได้แล้วเปลี่ยนจากลูกเป็นป้าเซราได้ไหมไม่ได้ไม่ได้ ที่ติดตามหาเฟซผมเจอ อ่าผู้ที่ผู้ติดตามหาเฟซผมเจอครับ อ่าเปลี่ยนจากลูกเป็นป้าเซราได้ไหมอ่า ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไอ้หนูก็ต้องเรียกว่าลุงลุงฮารุ <laughs> ตาฮารุลุงฮารุ ลุงฮารุจิ้งจกจิ้งจกจิ้งจกสปอนเซอร์จิ้งจกเอาไปเอาไปกิน ฮารุเอาเอาฮารุฮารุย้อนอดีตกลับเข้ามา อ่ะแรงมากแรงมาก ฮารุด่าหนูก่อน ก็เด็กหนึ่งล้านวัยกำลังโตอยู่ดี ก็วัยกำลังโตนะครับวัยกำลังโตกำลังง่วงนอนกำลังต้องการพลังงานไปเรียนอนุบาลหนึ่ง เอ้ยยังจำได้เมื่อก่อนเลยเมื่อก่อนตอนที่หนูเรียนอนุบาลหนึ่งหนูหนูงอแงไม่อยากไปโรงเรียนแล้วก็ไม่ยอมทำการบ้านแล้วก็ร้องไห้ <laughs> แกบูวี่แชร์ตั้งแต่แล้วแรกของแกเลยนะ บูวี่บูวี่ ฮารุแซ่บแซ่บไม่แซ่บฮารุจิ้มน้ำจิ้มอร่อยมาก เชื่อทุกคนลองแกกินดู เฮ้ย ทำอะไรต่อดีนะตอนนี้คืองงมากว่าอยากทำอะไรต่อไม่อยากทำอะไรต่ออยากไลฟ์อ่ะ หาผู้ หาผู้ติดตามด่วนๆแล้วเปล่าหาผู้ ต่อตาต่อตามด่วนๆฮ่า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  ฮารุพิมพ์อะไรไม่รู้เรื่องฮารุ เอาละฮะฟังไม่ออกอะฮะฟังไม่ออกฟังภาษาจิ้งจกไม่ออกอะ ฮารุพิมพ์ภาษาจิ้งจกมาหนูจะอ่านยังไงเนี่ย โอ้ย เออ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น แป๊บหนึ่งอะเออฮะ เด็กง่วงนอนแล้ว เด็กง่วงนอนแล้ว อยากเปิดแอร์ อยากเปิดแอร์ อยากเปิดแอร์แล้ว แป้นพิมพ์เบอร์เบอร์ ฮาว่าฮารุอยากคอมเมนต์ฮารุอยากคอมเมนต์จนเครื่องจนแป้นพิมพ์ error เลยฮารุ ฮารุอยากคอมเมนต์กับหนู เออคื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 อสีอะไรดีนะ แป๊บนึงทุกคนหนูไปหาสีแป๊บสีหายสีจากรอบคลิปที่แล้วมันหายมันยังไม่กลับมาแป๊บนึงแป๊บนึง สีเจอแล้ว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 โอ้ยเนี่ยสีสีที่ตามหา เกลียดฟังก์ชันเปลี่ยนคำและเรื่องสุดท้ายที่ผมจะเศร้าครับคืออะไรครับคุณไฟอิด คุณไฟอิดคืออะไรครับ โอ้ยเหนื่อย หาต้องนานกว่าจะเจอเป็นชาติแล้ววะเนี่ย ได้ใช้สักทีหมึกอย่างเยอะอยู่เลยเพราะเพิ่งซื้อมาแล้วก็หายไปเลย เย่ เรื่องสุดท้ายคืออะไรครับคุณไฟอิด วันนี้คุณไฟอิดแบบดูเศร้าแบบเศร้ามากคอมก็พัง คอมก็พัง ฮารุอะไรน่าสงสารอ่ะเออใช่น่าสงสารมากเลยอ่ะ คุณฮารุ หนูง่วงนอนแล้วจะไปนอนแล้วนอนคาไลท์เนี่ยแหละ ไม่รู้ใครจะปิดให้หนูก็ไม่รู้ ผีปิดไลท์ให้หนู หน่อยได้ไหมถ้าหนูหลับไป คือผู้จัดการว่าผมหนักมากครับ ว่าเรื่องอะไรอะทำอะไรผิดนี่ คุณไฟเหตุทำอะไรผิดหรือเปล่าแบบไปแบบว่าแอบอู้งานอะไรเงี้ย เฮ้ยทำอะไรผิดหรือเปล่า ตั้งใจทำเวอร์ โอ้โห โอ้ยพิมพ์เร็วมากโอ้โห ตอนผมอยู่อนุบาลเห็นเพื่อนร้องไห้เพราะไม่อยากเรียนผมไม่ร้องอยู่คนเดียวผมผมรู้สึกแปลกที่ไม่เข้าพวกก็บีบน้ำตาร้องไห้ตามเพื่อนผมโตมาแล้วคือเราทำไมทำไม เงินผมหายหนึ่งพันหนึ่งก็เอาไงดีครับ อ๋ออ๋อเงินเงินหายต้องเอามาให้หนูหนูหนูจะ ช่วยหาเงิน เงินหายเอามาให้หนูนะเงินหายใครเงินหายเอามาให้หนูเลย ผมไม่อู้งานครับเอาเราทำยังไงถึงโดนว่าเนี่ย แบบกินยำเซราในงานเฮ้ยแย่มากแรงมากฮารุ ฮารุแรงมาก เอาตบเลย เซราลิซาเซราลิซาพูดเร็วเกินครับพูดเร็วเกินลิ้นพันเลย ง่วงนอน เออ ฮารุว่าแรงมากเลยว่ากินเซรานิสัยไม่ดีเซราต้องกินฮารุต่างหากถึงจะเป็นเรื่องที่ถูกต้อง ฮารุต้องกินเอ้ยไม่ใช่เซราต้องกินฮารุไม่ใช่ฮารุกินเซราเออนั่นแหละถูกแล้ว ผมทำงานตรงเวลาแล้วผมก็ทำงานมากกว่าคนอื่นครับเออ เฮ้ยเราทำยังไงถึงให้ไหมว่าเหมือน TikTok มันไม่แรงหรอใช่ครับมันไม่แรงเลย ไม่แรง อ่าเอาเราเขาเราเขาว่าได้ไงอ่ะเออสงสัยอย่าหลับค่ะอะไรนะไม่หลับหรอกครับมีนาฬิกาปลุกเอาไว้นาฬิกาแล้วแมวจะร้องทำไมเนี่ยโอ้ ชื่อช่องยาว กว่า กว่าเดิมจัดอืมยาวยาวกว่าเดิม ยาวกว่าฮารุ <laughs> ยาวกว่าฮารุอีก บูยี่บูยี่อ่ะบูยี่บูยี่นิสัยไม่ดี น่าจะเป็นอะไรครับเป็นเลย บูยี่เจอคนบูยี่นิสัยไม่ดีบูบี้ ว่าว่ารูปอะไรดีว่ารูปฮารุไหมว่ารูปฮารุแล้วก็เอาไปเอาไปโพสต์ลงใน YouTube ตั้งใจว่าที่สุดในโลกแหละ เอ เอ อะไร เอ เอลี่ เอลี่เหรอ เออะไรอะ ไฟล์ที่อยู่ในคอมพิวเตอร์ก่อนพังอ๋อไฟล์ที่อยู่ในคอมพิวเตอร์ก่อนพังอ๋อก็คือไฟล์ที่ทำงานก็คือพันพังใช่ไหม โอเคโอเคก็เลยโดนบ่นอ่ารู้แล้วโอเค ถูกไหมโอเค อุ้ยเจ็บอ่ะ โดนยุงกัดแล้วเนี่ยช่วยด้วยในห้องมียุง ใครก็ได้เอายากันยุงมาฉีดให้ที อ่าไฟสำคัญมากแล้วมันเอามาคืนมาไม่ได้มันกู้ไม่ได้เลยเหรอ สงสัยอะ มันต้องกู้ได้ดิถ้ามันแบบว่าหายพังอะไรอย่างเงี้ย เออ ตอนนี้คือไม่รู้ทำอะไรแล้วใช่ไหมคุณฮารุ ไม่รู้ครับอาจจะได้ก็ได้อาจจะได้ก็ได้ คิดคิดไว้ว่าอาจจะได้ไง ถ้าเป็นหนูหนูก็คิดงั้นแหละคิดว่าอาจจะได้ หรือเปล่านะ ชิ ง่วงนอนเป็นเด็กต้องนอนตอนนี้แล้ว เป็นเด็กต้องนอน นอนให้ตรงเวลา เซล่าเอาตังค์ไหมเดี๋ยวโอนให้ ศูนย์จุดยี่สิบห้า บาทให้จริงๆด้วยแม่ ศูนย์จุดยี่สิบห้า บาทไม่เอายังจะดีกว่าเลย ไม่เอา ไม่เอา ศูนย์จุดยี่สิบห้า บาทมันน้อยไป เอาพันหนึ่ง เอาพันหนึ่ง เฮ้เอาพันหนึ่ง ไถเงินคุณฮารุ ชุบ ไถเงิน เอาเงินมา พันหนึ่ง ไถ ไถด่วน อ้า ฮ่าฮ่าเละ เละเลย ระบายสีผิดเท่ากับเละ ตั้งใจ อ่า ในบัญชีผมไม่ถึงเลย อยากให้นอนต้องไลฟ์ให้จบ อยากให้นอนต้องไลฟ์ให้จบ คืออยากให้นอนแล้วก็ไลฟ์ให้จบเหรอ เออ ใช่ หนูเห็น หนูเห็นว่าฮารุกำลัง เอ่อ กินจิ้งจกอยู่ กินพวกตัวเอง ฮารุขอพันหนึ่ง ขอพันหนึ่งไม่มีตังค์ใช้แล้ว ตอนนี้มีตังค์กินต้มมาม่า <laughs> มีการกินต้มมาม่า อยู่หนึ่งบาท ฮารุ ฮารุช่วยทำบุญทำทานให้เด็กตาดำๆด้วย เด็กคนนี้เป็นโจร จบตอนนี้เลย เฮ้ย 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 เอาจริงดิ เอาไหมอ่ะ ผมมีคนรู้จักชื่อโตยะ เขาไม่ยอมไปนอนสิที่ครับ เขาไม่ยอมไปนอนสิที่ครับคืออะไร โว้ย อ่านไม่ออกอีกแล้วอ่ะ ตกไทย ตกไทย อ่า เป็นจิ้งจอกไม่ใช้เงิน เอ้ย เป็นจิ้งจอกไม่ไม่ใช่จิ้งจก เอ๊ะ ฮารุเป็นไร อยากรู้ ฮารุเป็นไร สรุปฮารุเป็นตัวอะไรเนี่ย หนูดูไม่ออกเลย ฮารุเป็นตัวอะไร หนูคิดว่าในกลุ่มมีคนเป็นจิ้งจอกเหมือนหนูเยอะมากเลย เป็นมีเพื่อน ตั้งใจวาดมาก จิ้งจอกไถ่เงิน จิ้งจอกไถ่เงินใช่ ไถ่เงินจากฮารุ เอาเงินมาให้หนูเดี๋ยวนี้ ไม่งั้นหนูจะปล้น ไปปล้นที่บ้านคุณฮารุเลย ไปปล้นที่บ้าน ถ้าหนู หนูรู้นะว่าบ้านฮารุอยู่ไหนอะบ้านฮารุอยู่ อยู่ที่ อยู่ที่ เออเขาเรียกอะไรอะอยู่ที่ผนังบ้าน บ้านฮารุอยู่ที่ผนังบ้าน เดี๋ยววาดแฟนนั้นให้อีก อุ้ยขอบคุณครับ สรุปหนูต้องเรียกว่าอะไร หนูต้องเรียกว่าเลกิเหรอ หรือหนูต้องเรียกอะอะลีโกะ โห อยู่ด้วยกันมาครึ่งปีแล้วมาไถเงินผมอีกเหรอเจ๊เอ้ย เรียกแรงมาก แรงแรง ประท้วง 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 นิสัยไม่ดี ประท้วง เอ้ย ประท้วงเลย นิสัยไม่ดี เรียกเจ๊เลยเหรอ แรงมากเลยนะ เจ็บคออีกแล้ว เฮ้ย ฮารุ ฮารุแรงมากเลยนะ ทีหลังหนูจะเรียกฮารุว่าลุง ลุงฮารุ ฮารุน่าจะเก๋กว่าหนูอีกฮารุน่าจะเรียกลุงฮารุ หนูอายุแค่ขวบเดียวเอง หนูเด็กที่สุดแล้ว หนูเด็กที่สุดละ หนูเด็ก หนูเด็ก หนูอายุแค่หนึ่งขวบ หนูอายุ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง ขวบ หนูเป็นเซลล์ นิสัยดีมากค่ะจะเฟย อุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไรของฮารุเนี่ย ฮารุ ฮารุ ฮารุเป็นไร ฮารุเป็นไรอ่ะ เออ ฮารุเป็นไรก็ไม่รู้ ฮารุเป็นไร เฮ้ย ปิดไลฟ์เลยได้ไหมเนี่ย ง่วงนอนละ ปิดไลฟ์เลยได้ไหมเนี่ย ไม่ไหว แป๊บ ปิดไลฟ์ละ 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 ง่วงนอนมาก โอเค บ๊ายบายนะครับ บ๊ายบายนะครับ อะไรกดเลกิก็ได้ โอเคครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย จบไลฟ์แค่นี้แหละ ง่วงนอนมากแล้ว บ๊ายบายครับ คุณไฟอีด